มีความเห็นจากทาง รองอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโสภณเอี่ยมสิริถาวร พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์ตอนนี้โดยเฉพาะยอดคนตายที่มีสูงถึง59รายเมื่อวานนี้นะครับ คุณหมอโสภณบอกว่า ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย ติดเชื้อโอมิครอน เพราะนับตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ผู้ติดเชื้อเกือบทั้งหมด ถือว่าเป็นโอมิครอน และแม้ว่าเชื้อโอมิครอน จะติดแล้วส่วนใหญ่ 90% เนี่ย นะ90% 90% เนี่ย จะไม่มีอาการ หรือถ้ามีก็มีน้อยนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่า จำนวนผู้ติดเชื้อมันเยอะไงครับ มันก็เลยทำให้ ผู้ที่ จำนวนผู้ที่มีอาการหนัก มันก็เพิ่มสัดส่วนมากขึ้น ขณะเดียวกัน คนที่ ติดเชื้อ แล้วก็มีอาการหนัก จนกระทั่งช่วยหายใจเนี่ยมันก็พลอยมีตัวเลขที่สูงไปเรื่อย มันก็เหมือนกับเป็นรูประนาดนะครับ แต่ย้ำครับท่านผู้ฟังครับ ท่านรองอธิบดีย้ำว่า อัตราการตาย ถ้าเทียบกันนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่าง โอมิครอนกับเดลต้า นะครับ มันต่ำกว่าเดลต้าเยอะเลย นะฮะ เพราะ คุณหมอ โสภณเนี่ย ท่านบอกว่ายอดติดเชื้อในช่วงนี้ ที่ยืนยันด้วยผล RT-PCR นะฮะ ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ประมาณ 20,000 กว่า แต่ว่าถ้าเอาจำนวนผู้ติดเชื้อ ในช่วงนี้ ไปเทียบกับของเดือนสิงหาคม ปีที่แล้วเนี่ยซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นช่วงที่พีคมากเนี่ย ตัวเลขผู้เสียชีวิตในตอนนั้นเนี่ย ระดับ 20,000 คน ไอ้200 คนนะฮะ สิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย ตัวเลขระดับ200 คนต่อวันนะครับ แต่ตอนนี้ ระดับ50 ถึง 60 คน ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะครับ